สวัสดีค่ะ วันนี้มาปั้นสาคูกันนะคะ เอ่อ เมื่อวานนี้หวานได้ปั้นไส้เอาไว้แล้ว เป็นลูกๆ ขนาดพอดีคำนะคะ ไส้ก็ทำไม่ยากค่ะ แค่แค่ผัดกระเทียม เจียวกระเทียมนิดนึง แล้วก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยไปอีกหน่อยนึง เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ผัดให้มันออกสีสวยๆนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่ปรุงรสด้วยน้ำปลา เกลือ หวานใส่ผงปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็ชิมดูค่ะให้ออกหวาน หวานหวานเค็มๆค่ะ หลังจากนั้นก็เอาหมูสับลงไปผัด ผัดหมูสับจนเกือบๆสุกก็ใส่หัวไชโป๊สับ หวานใช้หัวไชโป๊หวานนะคะ หัวไชโป๊หวานสับ แล้วก็ลงไปผัด แต่ช่วงเวลาที่ผัดหลังจากนี้นิดนึงเนี่ยคือต้องใช้เวลานานหน่อย เพราะว่าต้องผัดจนไส้เกือบแห้งนะคะ พอไส้เกือบแห้งก็ใส่ถั่วลิสงบดลงไปผัด ก็ผัดอีกแป๊บหนึ่งจนมันเริ่มแห้งขึ้น พอปั้นได้ก็ทิ้งไว้ให้เย็น พักไว้ให้เย็นเสร็จแล้วก็เอามาปั้นเป็นลูกๆแบบนี้ค่ะ เป็นลูกพอดีคำ ถ้าเกิดเราทำไปปั้นไปมันก็จะเลอะเทอะนิดนึง หวานว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือปั้นเป็นลูกให้เสร็จเลย อันนี้หวานทำไว้เมื่อวานแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ มันก็จะค่อนข้างเซตดีอะค่ะ มันก็จะแข็งนิดนึง เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นแป้งสาคูค่ะ แป้งสาคูหวานก็แค่ล้างน้ำเฉยๆ ให้บางทีอาจจะมีอะไรสกปรกอยู่ก็ให้มันสิ่งสกปรกมันออกไป แล้วก็เสร็จแล้วก็ไม่ได้แช่นะคะ แค่ล้างสัก สองสาม น้ำ ก็จับดูพอมันเริ่มนิ่มนิดนึงนี่ก็ ก็เริ่มใช้ได้แล้ว ถ้าเกิดว่า เอ่อ ล้างน้ำเยอะเกินไปหรือว่าแช่นานเกินไปหวานเคยทำปรากฏว่าแป้งมันจะเหนียวมาก แล้วมันก็จะไม่ใช่ ไม่ใช่สาคูอย่างที่เราทานอร่อยกันนะคะ วิธีการปั้นก็คือจับแป้งสาคูขึ้นมา แบบนมืออย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาไส้วาง แล้วก็เอาแป้งประกบข้างบนนิดนึง แล้วก็กำ มันจะติดไม่ทั่วนะคะ ต้องค่อยๆพลิกไป นี่กำไปนะคะ ตรงไหนที่แป้งไปไม่ทั่วก็ใส่แป้งกำไปค่ะ กำไป เสร็จแล้วก็ถ้าตรงไหนที่มันหนาเกินก็เอาออกนิดนึงนะคะ เอาออกนิดนึง ตรงไหนที่มันไม่มีก็จับมันแปะแปะแปะเข้าไป แค่นี้เองก็จะได้สาคูแล้ว อย่าปั้นให้มัน เอ่อ <coughs> อย่ากดแรงเกินไปอะค่ะ ถ้ากดแรงเกินไปเนี่ย สาคูมันก็จะไม่เป็นเม็ดๆอย่างนี้ให้เราเห็นเวลาที่เรานึ่งออกมาแล้ว เนี่ยค่ะ ปั้นอย่างนี้นะ อ่า เดี๋ยวมาทำให้ดูอีกลูกหนึ่งนะคะ เอาแป้งวางบนมือก่อน อย่างนี้ แล้วก็เอาไส้วางนะคะ แล้วก็เอาแป้งวางข้างบนกลบอีกทีนึง เนี่ยค่ะ แล้วก็กำ กำแล้วก็พลิกไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไหนที่ไม่มีก็ค่อยๆจับแปะๆเข้าไป ก็ใช้เวลานิดนึงค่ะ แต่ว่าผลที่ออกมาก็คุ้มค่าค่ะ ก็ได้มีสาคูไส้หมูทาน เป็นเมนูที่อยู่เมืองไทยไม่เคยคิดอยากทานนะคะ แต่ว่าเห็น เห็นมาตั้งแต่เด็กๆ คุณยาย คุณยายซื้อทานประจำ แม่ซื้อทานประจำ แต่ตอนเราอยู่ที่นู่นเราก็ไม่สนใจอยากจะทาน พอมาอยู่ที่นี่ก็คิดถึง คิดถึงแล้วก็ต้องทำเอง เนี่ยค่ะ พอดีวันนี้มี มีลูกค้าสั่งค่ะ มีลูกค้าสั่ง ก็เยอะเหมือนกันนะ หวานก็ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำ ค่อยๆนึ่งไป เดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะเอาไปส่งลูกค้า เมนูนี้หวานยังไม่กล้าส่งข้ามรัฐนะคะ หมายความถึงว่ายังไม่กล้า ไม่ ไม่รู้จะส่งยังไง <laughs> เพราะว่า เพราะว่า เออ แช่แข็งเหรอ แช่แข็งไป ส่งไป หรือ แล้วก็พอไปถึงทางนู้นก็ต้องไปนึ่งอีกทีนึง มันก็คงอร่อยเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าปกติหวานทำเอาไว้เยอะๆ หวานใส่ช่องฟรีซเอาไว้ เวลาอยากทานเมื่อไหร่ก็ ก็เอาออกมานึ่งทาน มันก็อร่อยค่ะ หรือจะอุ่นในไมโครเวฟก็ได้ มันก็ มันก็จะ มันก็จะอร่อยเหมือนเดิม เพียงแต่ว่ายังไม่เคยส่งข้ามรัฐค่ะ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นลูกค้าในเมืองนี้ก็ส่งสะดวกหน่อย เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวหวานจะไปปั้นให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนนึ่งกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หวานปั้นเสร็จแล้วได้หนึ่ง หนึ่งถาดแล้วเนาะ เต็มซึ้งหนึ่งชั้น เดี๋ยวเราจะไปใส่ เอ่อ ที่นึ่งกันนะคะ ก็อันนี้ก็ตั้งไฟให้น้ำเดือด แล้วก็เอานี่มาใส่ นี้ ปิดฝา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย เอาไว้ใกล้ๆหน่อย โอเค เนี่ยเดี๋ยวหวานยกลงไปตรงนี้นะ จะได้ไม่มีควัน พอเรานึ่งเสร็จนะคะ ระหว่างที่มันยังร้อนๆอยู่ก็ต้องรีบเอาน้ำมันจากที่หวานเจียวกระเทียมตะกี้นะ แต่หวานเอากระเทียมขึ้นหมดแล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ รีบทา เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ติดกัน ทาให้ทั่ว แล้วก็ต้องทิ้งเอาไว้ให้มันเย็นตัวสักพักหนึ่งก่อนที่เราจะไปตักขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดเราตักขึ้นมาตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย มันยังนิ่มอยู่ มันก็อาจจะแตกได้นะคะ ก็ทิ้งเอาไว้แป๊บหนึ่งโอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สาคูไส้หมู พร้อมทาน อันนี้หวานจัดเป็นชุดๆสำหรับพร้อมส่งลูกค้านะคะ ก็จะมีกระเทียมเจียวให้ นี่หวานเพิ่งเจียวเองเมื่อเช้าหอมๆกรอบนะ แล้วก็มี มีผักชีให้ อันนี้ชุดใหญ่ แล้วก็มีเซตเล็กๆ นี่เซตละยี่สิบลูก ก็มีเหมือนกันค่ะ มีผักชีให้พร้อม ทานได้เลย รับรองอร่อยหัวฟาดแน่นอนค่ะ